สำหรับวิธีการใช้เข็มคู่นะคะ เข็มคู่เนี่ยก็คือจะมีเข็ม2เข็มค่ะ แต่ว่ามันจะมีก้านเดียวนะคะ วิธีการใส่เข็มคู่ก็เหมือนกับการใส่เข็มเดี่ยวนี่แหละค่ะ แต่ว่าตัวเข็มเนี่ยจะมีด้านนูนนะคะ แล้วก็มีด้านแบน เราก็จะหันด้านแบนเนี่ยค่ะเข้าหาจักร แล้วก็ใส่เข็มเข้าไปให้สุดเลยนะคะ จากนั้นก็หมุนเกลียวให้แน่นค่ะ เพื่อจะล็อกไม่ให้เข็มมันหลุดออกมาได้นะคะ โดยการที่หมุนไปข้างหลังค่ะ การใช้เข็มคู่นี่นะคะ เราก็ต้องใช้ด้าย2หลอดค่ะ ซึ่งจะมีหลอดด้ายที่ใส่ไว้แล้วหลอดหนึ่ง แล้วก็ใช้แกนหลอดด้าย แกนตั้งเนี่ยใส่ไปอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะใส่ด้ายเพิ่มอีกหลอดหนึ่งค่ะ เราก็ใส่ด้ายไปอีกหลอดหนึ่งนะคะ ด้าย2หลอดนี้เราอาจจะใช้เป็นสีเดียวกันหรือสีต่างกันก็ได้ค่ะ แต่เราจะใช้สีต่างกันเพื่อจะได้เห็นฝีเข็มที่เย็บชัดขึ้นนะคะ เมื่อเราใส่ด้าย2หลอดเรียบร้อยแล้ว เราก็จับด้ายคู่ทั้ง2เส้นค่ะ แล้วร้อยด้ายเข้าพร้อมกันเลย ร้อยเข้ามา ที่ตรงนี้นะคะ เราก็มาตามลูกศรค่ะ ดูลูกศรหมายเลข2นะคะ ร้อยผ่านหมายเลข2มาที่หมายเลข3ค่ะ จับด้ายทั้งคู่ชิดขวาไว้นะคะ แล้วก็คล้องไปที่หมายเลข4แล้วก็ลงมาที่หมายเลข5ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะสนด้ายทั้ง2เส้นเข้าเข็มเส้นละรูค่ะ เมื่อเราใส่ด้ายคู่เข้าเข็มแต่ละรูแล้วนะคะ เราก็ เริ่มเย็บได้เลยค่ะ การปรับระยะฝีเข็มก็เหมือนกับเข็มเดี่ยวอะค่ะ แต่ว่าลายที่ออกมาของเข็มคู่เนี่ยจะออกมาเป็น2เส้นนะคะ นี่คือฝีเข็มตรงค่ะ จะสังเกตว่าด้ายออกมาเป็น2เส้น ทีนี้ถ้าเราจะเย็บซิกแซกสำหรับเข็มคู่นะคะ มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือความกว้างของฝีเข็มจะต้องปรับไม่เกินเลข4นะคะ โดยที่เราสามารถปรับมากสุดเนี่ยนะคะ ได้แค่4ค่ะ ปรับน้อยกว่า4ได้ แต่ปรับมากกว่า4ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราปรับมากกว่า4เกินไป เข็มมันจะไปกระทบกับตีนผีทำให้เข็มหักได้ค่ะ ส่วนการปรับความถี่ห่างของลวดลายหรือว่าซิกแซกของเข็มคู่เนี่ยนะคะ เราสามารถปรับได้เหมือนกับเข็มเดี่ยวทุกอย่าง ยกเว้นแค่ความกว้างเท่านั้นค่ะ ปรับให้มากสุดได้แค่4เท่านั้นนะคะ เข็มคู่เวลาเย็บลายไหนก็จะออกมาเป็น2เส้นทุกลายค่ะ ซึ่งเราสามารถเอาไว้ใช้ตกแต่งเสื้อหรือว่าชิ้นงานต่างๆได้ค่ะ ลองดูลายตรงสัญลักษณ์สีฟ้านี้นะคะ ลายนี้ก็จะเหมือนกับเข็มเดี่ยวค่ะ เราปรับมาที่ S1 เหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้จะเย็บแบบ2จังหวะให้ดูนะคะ ลายที่เราได้จากเข็มคู่ก็จะสวยไปอีกแบบค่ะ